สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 695 นะครับครับก็หายไปนานเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้พอดีว่าเพิ่งมีเวลานะครับแล้วผมก็จะทยอยทำลงให้เรื่อยๆนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตามที่แม่นางกินไถลิวหลีพูดเอาไว้ค่ายกลจตุเทวะแก่แข็งแกร่งขึ้นหากมีผู้ที่แข็งแกร่งเข้าไปมากเท่าไหร่ค่ายกลจตุเทวะก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นดูเหมือนว่าถ้าหากมีผู้บัญชาการแบบพวกท่านเข้าไปก็จะยิ่งทำให้ค่ายกลจตุเทวะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นถ้าอย่างนั้นหากผู้บัญชาการมู่ต้องการนำทัพของพวกเราไปได้เลยนะตราบใดที่ท่านสามารถควบคุมได้ ขอบคุณมากงั้นข้าขอยืมหน่วยรบทั้งสี่เลยก็แล้วกันยืมหน่วยรบทั้งสี่เลยอย่างนั้นเหรอเมื่อรวมกับหน่วยรบวิหกโลกันไปด้วยก็เท่ากับว่าผู้บัญชาการมู่คนเดียวใช้หน่วยรบ5หน่วยรบเลยเหรอมีหนำซ้ำทั้ง5หน่วยรบก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อรวมเข้ากันจำนวนก็ประมาณ 30,000 แล้วมันจะง่ายในการควบคุมได้ยังไง ข้ารู้นะว่าการควบคุมหน่วยรบทั้ง5ในเวลาเดียวกันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เมื่อไม่ลองแล้วข้าจะรู้ได้ยังไงกันล่ะและอีกอย่างค่ายกลนี้ก็อยู่ไม่ไกลเกี่ยวโยเจ้าสามารถมอบพลังวิญญาณให้แก่ข้าเสริมได้นี้ ก็ได้แล้วข้าจะอยู่แถวนี้เพื่อช่วยเจ้า ผู้บัญชาการมู่อย่าได้ฝืนตัวเองนักล่ะไม่ว่ายังไงความปลอดภัยก็สำคัญที่สุดเสมอเข้าใจไว้ด้วยใช่แล้วละหากเจ้าไม่สามารถทำลายค่ายกลได้ให้ถือความปลอดภัยของตัวเองเป็นที่ตั้งเรายอมถอยจากซากอารยธรรมแห่งความตายได้ขอบคุณพวกท่านมาก หวังว่าแกคงจะไม่ลากเราลงเหวนะถ้าแกล้มเหลวอาณาเขตกงเวสวรรค์จะต้องแบกรับราคาทั้งหมดที่พวกเราจ่ายไปตลอดทางมาที่นี่แน่ จำคำพูดตัวเองไว้ด้วยละแม่ทัพเสี่ยวเทียนระวังยกก้อนหินทับขาตัวเองซะละ ทั้งสองคนอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยประสานแรงเพื่อจัดการกับค่ายกลศึกนี้ก่อนเถอะหน่วยรบสุนภาเคลื่อนพล เมื่อกี้นางกำลังแอบยิ้มอย่างนั้นเหรอกองทัพผนึกฟ้าฟังคำสั่งเข้าสู่สนามรบได้ มีแผนอะไรกันแน่นะช่างเต็มไปด้วยความลึกลับเสียจริง หน่วยรบอาณาเขตกงเวสวรรค์พวกเราไป ทุกคนระวังตัวด้วย ช่างเป็นหมอกที่หนาอะไรเช่นนี้เราไม่สามารถมองออกไปข้างนอกได้เลย ทุกคนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปรักษารูปแบบการต่อสู้ไว้เพื่อรับมือกับศัตรูเสมอค่ายกลจตุเทวะสร้างจากวิญญาณสงครามทั้งสี่จากรัศมีจันยี่โดยแบ่งสี่ค่ายกลได้แก่มังกรคามเสือขาวเต่าดำและวิหกเพลิงค่ายกลศึกมังกรคามเป็นหลักดังนั้นจึงแข็งแกร่งที่สุดนี่มันเสียงจากค่ายกลโบราณอย่างนั้นเหรอ คนที่บุกรุกเข้ามาเป็นคนแรกจะเข้าสู่ค่ายกลมังกรคามโดยอัตโนมัติ ส่วนค่ายกลต่อไปก็คือค่ายกลเสือขาว เต่าดำ และวิหกเพลิงตามลำดับ วิญญาณสงครามทั้งสี่จะเปิดใช้งานในเวลาเดียวกัน คนแรกที่สามารถทำลายค่ายกลได้จะผ่านการทดสอบค่ายกลศึก และเข้าพบกับจักรพรรดิของพวกเรา ไม่คิดเลยว่าจะมีการแบ่งค่ายกลวิญญาณทั้งสี่แบบนี้ และจัดเรียงตามคนที่เข้ามาแบบนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่แม่นางจิงไทลิวลีถึงได้มีสีหน้าแบบนั้น ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของนางแล้วจริงๆ นางไม่คิดจะเข้าสู่ค่ายกลศึกเป็นคนแรกอยู่แล้ว เพราะไม่งั้นนางก็ต้องเผชิญหน้ากับค่ายกลมังกรคามที่แข็งแกร่งที่สุด แต่นางก็ไม่สามารถบอกรายละเอียดข้อมูลพวกนี้ได้ เพราะจะทำให้ไม่มีใครยอมเข้ามาเป็นคนแรก ดังนั้นนางจึงเผยความผิดพลาดโดยเจตนาทำให้ข้าและเสี่ยวเทียนเกิดความสงสัย ด้วยวิธีนี้คนที่ขี้สงสัยจะไม่ยอมให้ทุกอย่างตกอยู่ในมือนาง ดังนั้นจึงปฏิเสธในการให้นางไปก่อน นางจึงทำเหมือนกับว่านางต้องการเข้าไปเป็นคนแรกแต่เสี่ยวเทียนที่เป็นคนขี้สงสัย จึงหยุดนางและแย่งตำแหน่งของนางไป ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เสี่ยวเทียนต้องเผชิญหน้ากับค่ายกลมังกรคามที่แข็งแกร่งที่สุด จินไทลิลีเจ้าจำไว้เลยนะ <laughs> ดูเหมือนว่าเจ้าเสี่ยวเทียนนั่นจะโดนเข้าแล้ว ดูเหมือนว่าเมื่อหมอกนี่จางหายไปค่ายกลจตุเทวะก็จะเปิดใช้งานอย่างเต็มอัตราศึกแล้วสินะ ดูเหมือนว่าที่นางมองข้าในตอนนั้นก็ด้วย ต้องการที่จะทำให้เสี่ยวเทียนเข้ามาแล้วข้าตามเสี่ยวเทียนเข้ามาเป็นคนที่สองสินะ แต่โชคอย่างดีที่ข้าไม่ใจร้อนจึงทำให้ข้าเข้ามาเป็นลำดับที่สามและต้องเผชิญหน้ากับค่ายกลเต่าดำ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมและปลดปล่อยรัศมีจั่นยี่ วิญญาณสงครามวิหกโลกัน วิญญาณสงครามที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอ?